ดีค่ะพี่น้อง เบิ่งแม่กับลูกพี่น้อง น้องฟาเดียสิเป่าเค้กให้แม่หมวย แม่กับลูกนะคะ ทุกคนยังบ่ทันได้เข้าบ้าน สองคนนี้ย่านเหงานอน ย่านอยากนอนก่อน เป่าก่อนพี่น้องเอ้ย ร้องเพลงกันได้เลยก็ได้ สองคนแม่ลูกนั่นล่ะ เอา มื้อนี้วันเกิดเจ้าติสมหมวย
แม่น
เจ้าเฒ่าอีกปีติ
เฒ่าอีกปี 27 ปีเต็มแล้ว
อ๋อ 27 ปีเต็มพี่น้อง แม่กับลูกนะคะ เอา ของน้องฟาเดียเอาไป
ของผู้ใดล่ะ ฟาเดีย
คุณยายเอาให้ เออ เอา
ยายเฒ่านี่ล่ะ อันนี้เคยออก
พี่น้องเบิ่ง แม่กับลูก
เจ้าหญิง
อ้าว น้องฟาเดียกับไอ้ร้องเพลงให้แม่หมวย เอาสองคนก็ได้ สองคนก็ได้ ทุกคนยังไม่ได้เข้าบ้าน แต่สองคนนี้ต้องกินข้าวนอนก่อน เป่าเค้กสองคนแม่ลูกพี่น้อง จัดไป เอาที่สบายใจ
โอ้ เจ้าหญิง น้องหมวย
เอาอย่าไปจับหัวมาลูก
เจ้าหญิงนี่เทียน
เอาจานมาให้ยาย จานมาให้ยายใส่อันนี้
นี่เทียน
จานมาให้ยายใส่ฝ้ายผูกแขนน้องฟาเดียน่ะ เออ จานมาให้ยายใส่ฝ้ายผูกแขน อ่ะ เฮ็ดไป สองคนแม่กับลูก เฒ่าลงอีกปีแล้วเด้อ สมหมวยเว้ารู้เรื่องเด้อ เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกเด้อ เอาให้นี่ จุดเทียนเลย
จุดเทียนเลย
น้องฟาเดียนไปนั่งข้างแม่หมวยฝั่งโน้น เออ จะได้เข้ากล้อง เออ นั่นแหละ
ข้างนี้นะ ขอดาบเข้าไป
นั่นแหละ เออ นั่งสองคนก็ได้ เออ น้อง โอ้ เทียนเพิ่นสิดับ พี่น้อง เบิ่งซินเดอเรลล่าเพิ่น พี่น้อง สมหมวย ว่าซั่นว่า เอาใส่เทียนแล้วก็จุดเป็นอันเป็นอันไปแม่ลูก อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง คุณแม่หัวตะมาตะธุระกับน้องฟาเดีย จนค่ำ เออ เพิ่นจุดเทียนของเพิ่น สองคนก็มีสองเค้กพอดี
เป่าคนละเค้กเลยเหรอลูก
เออ แม่บอกว่าเอาจังซี่แหม จังสิต่อได้แม่ ไอ้สมหมวย นี่แหม เออ มันลมแฮง พี่น้อง เบิ่งสมหมวยไต่เทียนยังบ่ทันได้นั่นอยู่ อ้าว จุดไป อยู่จุดอย่างนี้ไปลูก เออ
ลมเนาะ
เนี่ยก็เดี๋ยวบ่เห็น เอา เอา นี่ก็ตั้งลงนี่ เออ อ่ะ โอ้ เฒ่า เฒ่าลงอีกแล้วพี่น้อง เฒ่าลงอีกแล้ว สิฮู้จักความอีกบ่มันนี่
มา อ๋อ นี่คือติด
เออ ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เออ อ่ะ คุณยายไปยืนข้างหลังน้องฟาเดียนนู่นก็ได้ เอ
เอาลองเพลงให้
ออ่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
เออเป่า
สุขสันต์วันเกิดค่ะสมหมวยศร
คิด อธิษฐานก่อน อธิษีฐานที่ละให้หลานเรียนหนังสือปองๆ
น้องฟาเดีย
ให้น้องฟาเดียเรียนหนังสือปองปอง
เป็นเจ้าคนนายคนเด้ อ เออน้องฟาเดียน้องหมวยเป็นคนดีเด้อเป็นคนดีของน้องฟาเดียของแม่ของสังคมเด้อลูกเด้อ
ให้คิดไหมทำไม
พอเลิกได้ก็เศร้าเด้อ
มีอะไรพูดไหมคะวันนี้วันเกิดตัวเอง
จ้าก็แก่ขึ้นอีกปีแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์น้องหมวยนั่นเด้อจ้า ปีนี้ก็ครบ 27 ปีแล้วจ้า
บัดที่นี่คิดไหมทำไมบ่จ้า
ทำไมทำไมจ้า
สิปากยากเว้ายากบ่จ้า
บ่จ้าสิปากเกือกแล้วจ้า
เออเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกเด้อจ้า
จ้า
ไม่ต้องสั่ง
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะ สมหมวยศรีหวีเรืองแสง
ฮ่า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 
สมหมวยคนโกสุริโยบันป่ามีแต่กินกับบ้าเงินใส่กับบ่มีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องมานี่สมหมวยเพิ่นก็สิ กินเค้กกับน้องฟาเดียนะคะคุณยายก็จะผูกแขนให้น้องฟาเดียกับ
ตามาผูกให้มันแม่ตา ตามาผูก
พ่อผูกแม่
แม่หมวย
มาผูกให้มัน
เอาผูก
ได้ หายกวดนี้หายกวดนี้หายกวดนี้ดีกวดเขาดีกวดเขาดีกวดเขา เป็นคนหูผู้ดีเด้ออย่าเว้ายากปากยากเด้อลูกเด้
คุณยายอวยพรให้นะคะ
อลูกเด้ อ คิดไหมทำไหม คิดอันใดให้ได้อันนั้นเด้อสุขภาพอนามัยแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเงินไหลนองทองไหลมาอย่าเว้ายากเด้อให้มันสา
สาธุ
ธุ
พ่อมาผูกแม่
พี่น้อง
แล้วปลูกให้เขาตา
เรียกตามาผูกนะคะมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน
บ่ พ่อมาผูก
ค่ะพี่น้องค่ะ
มาป้าเดีย
ให้น้องหมวยเพิ่นผูกแขนก่อนเด้อจ้า
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา
คุณแม่ก็สิเอารถไปเก็บเข้าอู่นะคะ พี่น้อง
ที่หลาสุขภาพอนามัยแข็งแรงเด้อการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเรียนหนังสือปองๆเป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อ
เพิ่นก็เอิ้นคุณตามาผูกแขนพ่อมาผูกพ่อมาผูก พี่น้อง
ให้ได้เป็น สุขภาพอนามัยแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
สาธุ
สาธุ
โอเคค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
ไปปลูกให้เขาแม่ตา